บอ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 บลองเร็วเร็ว
ครับกันอีกรอบนึงตอนนี้ผมจะมาเล่น No Jump In Dinner และ Obby นี่คือเป็นแบบอันใน ช่วยเราเก่งมาก อ่ะตอนนี้เราเริ่มเลย ไป เยอะอะไรขนาดนั้นไม่ต้องอ่านก็ได้มั้ง เนี่ย โอ้โอ้ วันหนึ่ง นี่คือมันจะมีอันเนี้ย ถ้าใครเล่นมือถือน่ะมันจะมีเนี่ยแต่เนี่ยไม่สามารถกระโดดได้ เนี่ยเห็นไหมไม่สามารถกระโดดได้ ไม่สามารถกระโดดได้ เดี๋ยว โอ้ มุมล็อก ช่วยด้วยมุมล็อก ช่วยด้วยมุมล็อก มุมไม่เคลื่อนที่ มุมมันล็อกเนี่ยไงเนี่ย เฮ้ย มุมมันล็อกอะ มันล็อกไม่ใช่ หมายถึงว่าเคลื่อนที่อะ เคลื่อนที่ไม่ได้ เดี๋ยวทอ อะไรเนี่ย เดี๋ยว เสียงเท่มากเลย ยังไงอะ มันจะเปิดอะ โอ้ย จะเปิดอะ เดี๋ยว ตาย เอาละเข้าใหม่ หนึ่งน้ำหนึ่ง เอาละเข้าใหม่ก่อน เผื่อมันบั๊กอะไรอะ โอเค อ๋อ มันต้องแบบโอเค มันก่อนเลย นี่คือห้ามกระโดดใช่ไหม นี่คือ checkpoint 3แล้ว 4แล้ว 5แล้ว 6แล้ว 7แล้ว เนี่ย ไต่ โอเค 7แล้ว7แล้ว 8แล้ว 9แล้ว 10เราเดี๋ยวเราสามารถได้ มันจะยากขึ้นมันก็ยาก เนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย มันคือเทคนิค ไม่ใช่โกงนะ โอ้ไม่ใช่เอ็ดมินด้วย อันนี้แค่ขึ้น ขึ้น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  เราเล่น เราซ้ายขวาซ้ายขวา เสร็จแล้ว อ่ะอย่าไปแล้ว เราเสร็จแล้ว18แล้ว โหทางยาวๆ ผู้หญิง ได้ไปเปล่า ดูไปได้เลย โอเค อ้าวผู้หญิงตกไปแล้ว โอเค ไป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  ที่ตอนเมื่อกี้เริ่มไง มุมบักเลย อ๋อยืนเฉยไม่เนี่ย ไป เจอ ซึ่งว่า เวลาตายอ่ะ เสียงก็เปลี่ยนไป ก็จะกลายแบบเดี๋ยว นี่นะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ตาม แล้วใครอยากรู้ก็ไปโหลด Roblox ก็ตายเนี่ยกดตรงเนี้ย ก็ เนี่ยมันก็จะตายแล้ว เราจะทำไปค่ะโอเคใช่ ก็คือเลือดลดย่อเลย ช้ามาก นี่คือน้ำแข็ง อันนี้คือน้ำแข็ง โอเค นี่คือ เลือด นี่คือแบบ เราเก่งมากเลยนะปากก้อนเนี่ย ใช่ ต้องหัวร้อน ใครเล่นไม่เก่งนี่หัวร้อนเลยนะเนี่ย แต่เล่นเก่งมาก รีบด้วยนะ เอา รีบขึ้นไป โอเค โอเค โอ้โห จึ๊บ โอเค 30แล้ว ยัง35ไหม ดูขึ้นไปขึ้นไป เด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดีก็ยากอยู่ ยากอยู่ไปได้ไปได้ โอเค ไปได้ไปได้ ไปได้ จับ รีบไป ทู because โอเค มาไม่ลูก รอเลย โอเค ชื่อ เอา ค่ะไม่ต้องรีบก็ได้ เรารีบไง เป็นอย่างนั้นแหละ โอเค 38แล้ว ทีนี้สบายเลย ได้ ทำนอนเยอะ เอาแบบไม่โดนเลยเลยกัน จึ๊บ จึ๊บไปเร็ว ตรงเลย เอา เดี๋ยว นี่คือ เนี่ยเราสามารถทำอย่างเงี้ยแต่ ไม่ใช่ค่ะผู้หญิง หนี เนี่ยผู้หญิงแล้วไม่ใช่ผู้ชาย ผู้ชาย โห เดี๋ยวมองเบรกกันแหละ เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ ไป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 โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห อ่ะโดนไปเลย เดี๋ยวไป ง่าย พี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อโห ตามมาตามมา โลเนี่ย มาตรงอ่ะ ไม่ใช่หาทางเจอแล้วมั้ง ขึ้น นี่เรา อ่ะ เสีย เอา โอเค อือหือ ไป ไปนิ่ง ขึ้นไปตรงนี้ กระโดดไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นไปนี้ โหมีแต่เองซ้ายเองขวาเนี่ย ไปเลย ไป เอา เย่ ปลอมใช่ไหมเนี่ยไอเนี่ย เอา จึ๊บ จึ๊บโอเค เอา จึ๊บ มีอะไรหรอ ผ่านนี้ไม่ได้สิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จึ๊บ อะไร เสียวเฮ้ย เสียวเนี่ย สุดเลยสุดท้ายแล้วนะ โอเค มาทางนี้สินะ เอา ขยับโอเค ได้แต่ว่ามันจะอีกซ้ายอีกขวา ที่ไหนนะมันจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ก็จากนั้นไม่ตรงเลยนะ เฮ้ย ที่ไปเลย เอา เร็ว อันนี้ไปเลย ไปเลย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  ดูดิ52แล้ว53โอ้ย54เด็ดเลยก็ได้4 54 50 55 ฮ่าฮ่า ฮ่า อะไรเนี่ย ไป ไป ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่ลงเลย โอเค ไว้ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เลยเหรอ โอเค เอ๊ะ โอเค เดี๋ยวลดเร็วกัน ใช้จุดค่าตัวตาย เราตัดต่อนะ โอเคเราจุดเสร็จแล้ว เอ๊ะ โหยังไม่หมดอีกเหรอ ถ้า checkpoint ก็คือ ถ้า checkpoint ก็คือต้องเป็นสี ขาวแบบมีแสงน่ะ แต่แบบแต่สีส้มแบบ นะแต่สีเหมือนกันกับคล้ายเนี่ย มันมีแสงน่ะ อย่าไปโดน ง่าย เด้อ อะไรเนี่ย เอา อะไรเนี่ย ให้ขึ้น ไป ได้ โอเค เร็วๆผู้ชาย ปีน มันได้นะ ใช่ เอา ผู้หญิง เร็วปีน ปีนมันได้ปีนได้ ต้องได้ โอเคเนี่ยเห็นไหมได้ เอาปีน นี่ยากนะ จึ๊บ โอเค เอา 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 โอเค เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวค่อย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  ตาย ค่อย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  ถ้าสะดวกซื้อมันโดนทับเลยเนี่ย ขอเป็น ใช่ไม่ใช่ใช่ ใช่ ใช่นี่แหละ เร็ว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 เอ้ยค่อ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 ยไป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  ค่อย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  โอเค เว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มาเลยขนาดนั้น โอเค ทางนี้ทำไมมันมึนจังเลยเนี่ย ดูเขาทำดิ สุดยอดมาก กระจายหมดเลย โอเค นี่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  หนึ่ง หนึ่งไปดิเอา ลงทางอื่นละ โอเคมันต้องมีทางเดียว ก็คือไปตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ เฮ้ย ขึ้นได้
ขอนอนอยู่ได้ไหม
มันมีหลายทางใช่ไหมเนี่ย
นอนอยู่เฉยๆ
โอเคไปตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เร็ว เร็ว โอเค เอ้า เอ้า ทำไมอ่ะ เราผิดใช่ไหมเนี่ย โอเค ทางนี้มึนๆ ไม่ใช่ละ ต้องไปทางนี้ มั่วๆเลยไปทางมั่วเลย ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น แบบนี้ไม่กระโดดแบบนี้กระโดดไม่ได้ จะชอบกระปากสติ๊ก แม่โอเคได้ อ้าว นี่ โอ้โห พระเจ้า อะไรครับเนี่ย โอ้โห เอ้า เนี่ยมันตกเนี่ย มันตกอยู่บ่อยๆ โอ้นี่คือทางแยก นี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บสองแล้ว ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ วิววิววิว ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะ โหยาวยาวยาว ยาวใช้ได้ ไปเลยไปเลย อุ้ยไปเลยไปเลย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  ไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวนไปวนไป อ่ะตอนนี้ไม่วนไปแล้วล่ะ ปึ๊ก นี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก โอเคเร็วเร็ว เร็วเร็ว เธอเป็น โอเคโอเคได้ละได้ละ ปีน เย่ นี่อะไรเนี่ย อ๋อจุดเรื่องตรงนี้ โอเค โอเค โห มัน เดี๋ยวกันนะ ว่าอะไรเนี่ย หนัก นี่อะไร อ๋อ power ว่าแล้วทำไมมันถึงบ้านไม่เหมือนกัน นี่ไง ไม่ได้ power หรอมั้ง จุ๊บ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 ไม่ได้เอาคนเหรอ เอาตาย เอ้า เร็ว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  เร็วก็เร็วเร็วเร็ว โอ้โห สวยงาม นี่เราเก่งมากเลยไปแล้วเนี่ย โอเค ไปหนึ่ง หนึ่ง โอเค ไป ด้านขวาไปถนัดแต่ด้านซ้ายถนัด ใช่ด้านซ้ายถนัด โอเค เออด้านขวาถนัด ด้านขวาปกติด้านขวา ปกติมันอะด้านถนัดด้านขวาถนัดด้านขวานะ แต่ไม่ถนัดด้านซ้าย โอเค โอ้โห โอ้โห ยากขนาดนี้เลยอะ จุ๊บ เอ้ย โอเค อันนี้ ขึ้นได้ อะไรเนี่ย เอ้า เอ้า อันนี้แหละมัน ชอบทับเนี่ย โอเค เอ๊ะ โอเค นี่อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ จึ๊บ อ้าว โหต้องไปด้วยเหรอเนี่ย เอ้า ต้องไปด้วย โอเค สุดยอด83แล้ว84อันนี้เหมือนเดิมจุ๊บ85เร็ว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 ไปเร็ว86 87 87เอา87 88ง่าย โอเค อันนี้เหรอว่า ที่รัก อ๋อเนี่ย ที่ผ่าน นี่หาในด่าน วิธีผ่านใน อันนี้กัน วิธีผ่านในแบบ ด่าน89ก็คือ อันนี้โทษกัน ไปสิน้องอันนี้ต้องเลือด นี่ ไง โอ้ ไอเดีย เฮ้ย มันกระโดดด้วย ไม่กระโดดผมมันไม่ได้กระโดดนะไม่ได้แฮกแหละ คือต้องอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันกระโดดได้ จึ๊บ นี่เห็นไหมกระโดดได้ เอา เดี๋ยวนะ เนี่ยมันกระโดดเดี๋ยวกระโดดสั้นหน่อย กระโดดสั้นนิดนึง เอา save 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 โอเคเสร็จละ ตายก่อน แล้ว โหดู เป็นลูกบอลน้ำแข็ง93 93แล้วเปลี่ยนรวดเร็ว ที่ต้องวนไปใช่ไหมเนี่ย อ่ะใช่ต้องวน ได้ โอ้ โอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขอ ก่อน จึ๊บ เย้ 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 นี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ปวดท้องเว้ย
นี่อันนี้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอ้า ไม่ปีน ไม่ปีนไม่ปีนปีน เอาเอา นี่เธอเป็นบ้า โอ้ดู ตึ๊บ โอเค ปีนขึ้นไป เนี่ย ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอโอเค อันนี้เป็นไงอ่ะ อ๋อ โอ้ นี่ เอา ยังง่ายเหมือนกันนะ เยอะอยู่เนี่ย ได้แหละ98เอา อันนี้คือวิธีผ่านก็คือต้องทำแบบ ว่าเนี่ย อย่าลืมกดนี้ด้วยนะ นี่ นี่ โอเคนี่ไง ก็คือ นี่ยังไงอ่ะ ต้อง ไป โอเค โอ้ไม่ได้ ได้ โอเค โอ้โห100 101โอ้ย มันเร็วไป จากนั้นเราตรง นี้ตรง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  ที่ช่วยเล่น ตรงนี้ตรงนี้ ตรงกลางหมด แต่นี่ต้องเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ไม่เลี้ยวแล้วไงเนี่ย โอเคได้ละ จุ๊บ สามอันนี้ เหมือนเดิมเลย นี่ไง ที่ผ่านก็คือต้องแบบหมุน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  มันจะปีนได้ โอเค เฮ้ย จึ๊บ เบรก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  เบรกไม่ทัน แต่ เบรกไม่ได้เบรกไม่ทันหรอก ตก ตื้อเบรกเบรกเบรก กระโดดยังไงเนี่ย รีบเหรอ โอ้โห รีบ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 โอ้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย บาย